ปรบมือ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเชิดชูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ไหนขอเสียงคนที่อยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้ว ร้องได้ไหมพร้อมกันนะ จับมือกันรวมกันก้าวไป สู่หนทางประชาธิปไตย อุดมการณ์เพื่ออนาคตใหม่ ประเทศไทยของประชาชน สิทธิเสรีภาพเป็นของทุกคน อย่าให้ใครมาปล้นชิงไป แม้เพียงหนึ่งในล้านก็สำคัญยิ่งใหญ่ สู่ธงชัย อนาคตใหม่ของเรา จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านรวมกัน รวมสร้างสรรค์ สังคมไทย แผ่นดินที่งดงามสีวิไล จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือเรา พร้อมกันนะ จับมือกันรวมกันก้าวไป สู่หนทางประชาธิปไตย อุดมการณ์เพื่ออนาคตใหม่ ประเทศไทยของประชาชน สิทธิเสรีภาพเป็นของทุกคน อย่าให้ใครมาปล้นชิงไป แม้เพียงหนึ่งในล้านก็สำคัญยิ่งใหญ่ สู่ธงชัย อนาคตใหม่ของเรา จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านรวมกัน ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย แผ่นดินที่งดงามศิวิไล จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือเรา The future of our country. Democracy in the heart of the people. One, two, one, two, three, four. Woo! Hey! Hey! สิบหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านรวมกัน มารวมสร้างสรรค์สังคมไทย แผ่นดินที่งดงามศิวิไล จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือเรา Okay. The future of our country. Democracy in the heart of the people. The future of our country. How about democracy in the heart of the people? โอเค ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว ขอเสียงคนเคยไปม็อบหน่อยแล้ว ใครเคยไปม็อบมาข้างหน้าตอนนี้เลย ใครเคยไปม็อบมาอยู่หน้าเวทีตรงนี้เลย ลุกขึ้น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 ขยับเข้ามาลุกขึ้นลุกขึ้นมาหน้าเวทีเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาเร็วมาเร็ว เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ เราใช้ในการต่อสู้มาตั้งแต่ ขบวนการประชาธิปไตยใหม่ วงสามัญชนอาจจะมีชื่อใกล้เคียงกับพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ผู้จัดการวงของเรานะครับ คนแรกที่พาเราไปต่างจังหวัดพาไปหาประเด็นปัญหาชาวบ้านก็คือแมนประกรณ์อาลีกุลขอเสียงปรบมือให้แมนหน่อยแล้ว พร้อมกันนะ หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือจวงทำนองของสามัญชนคนธรรมดา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชนคนใต้ฟ้า ดวง
ทอแสงจะรันแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป
One two three four
เราคือ
จอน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  หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เยี่ยมมาก มันคือช่วงทำนองของสามัญชนคนธรรมดา
ธรรมดาอย่างเรา
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน
คนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสงจะรันแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล ผูกใจเรารวมประสานศรัทธามันสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลองและเป่าร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือ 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 ปล่อยเพื่อนเรา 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 ปล่อยเพื่อนเรา
ศักดินาจงพินาศประชาราช ศักดินาจงพินาศก้าวไกล ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งไปไหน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 อยู่กันตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนใจเย็นๆวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นๆ เพลงที่เราจะเล่นต่อไปนี้นะครับ คนแต่งเพลงนี้ เมื่อปีห้าเจ็ด ถูกเรียกไปปรับทัศนคติ เขาชื่อราชพงษ์โอชาพงศ์ขอเสียงปรบมือให้พี่เฉื่อยราชพงษ์โอชาพงศ์นะครับ ผมไม่รู้ว่างานนี้เขาอยู่ไหน อีกคนหนึ่งที่ทำให้ ตอนผมเล่นเพลงนี้ในห้องซ้อมแล้วร้องไห้นะครับ คือเมติมาประวิตรไม่รู้เขาอยู่ในงานนี้ไหมขอเสียงปรบมือให้เมด้วยนะครับ เมคือคนหนึ่งที่ ผมเชื่อว่าสมาชิกทั้งประเทศเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอก ใช่ไหมเผลอๆคนในห้องประชุมนี้หลายคนก็ไม่รู้จักเม ว่าคือใคร แต่พรรคก้าวไกลสร้างจากคนแบบนี้แหละ สร้างจากคนที่ไม่มีใครรู้จักคนที่มีความฝันคนที่ไม่ต้องการซีนไม่ต้องการที่นั่งไม่ต้องการเป็นสส แต่ต้องการเป็นฟันเฟืองหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคนแบบนี้ในพรรคนี้หน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรปภนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแม่บ้านนะครับ เสียงปรบมือให้กับผู้ประสานงานแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะครับ คุณรู้ไหมผมลงพื้นที่ภูเก็ตผมเห็นโกยนผมเห็นแม่ปุ๋ยทำงาน มันซึ้งใจมาก เรารู้ว่าเขาไม่ได้มาแค่ทำเรื่องการเมืองอ่ะ เขาไม่ได้มาเพื่ออยากเป็นสสอ่ะ ผมเห็นสิ่งที่เขาทำกับเด็กๆเยาวชนในพื้นที่แล้วผมซึ้งใจมาก ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ทุ่มเทให้กับประเทศนี้แบบนี้หน่อยครับ จะกี่พรรคการเมืองก็ซื้อคนแบบนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ จะยุบพรรคเรากี่ครั้งก็ซื้อเราไม่ได้ใช่ไม่ใช่ และพรรคแบบนี้ไม่ใช่เหรอที่เราต้องการฝากความหวังเราไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่พรรคอย่างเดียวเราฝากไว้ให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในพรรคแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ ขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายที่คนอื่นมองไม่เห็นฝ่ายลงทะเบียนฝ่ายทะเบียนพรรคขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ขายของที่ระลึกหน่อยครับ สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับฝ่าย call center ที่รับโทรศัพท์ทุกวันนะครับ ตอนหาสมาชิกพรรคมีใครบ้างเดินไปทีละบ้านทีละบ้านโดนด่าบ้างเห็นด้วยบ้างเพื่อนไม่คบบ้างพ่อแม่ไม่เห็นด้วยบ้างมีใครบ้างครับ ปรบมือให้ตัวเองสิครับรออะไร และนี่แหละพรรคเราสร้างจากคนแบบนี้ สุดท้าย ขอให้ทุกคนยืนขึ้น ปรบมือให้กับเพื่อนเราคนหนึ่งที่เพิ่งจากไป ปรบมือให้กับบอย ดังอีก ขอเสียงปรบมือให้ดังไปถึงบอยเลย ให้แม้แต่คนที่ดูดูอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้ว่าบอยคือใครอ่ะ แต่บอยสำคัญสำหรับเราเพราะเขาคือฟันเฟืองเล็กๆในพรรคของเราใช่ไม่ใช่ ขอบคุณทุกคนมาก เพลงเพลงนี้มีท่อนหนึ่งท่อนที่กินใจผมมากและอยากให้ทุกคนร้องพร้อมกันนะครับ เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงพร้อมกัน
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
อีกรอบ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการ
ดังอีกได้ไหมดังไปถึงบอยเลย เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ยืดอกช้าบนเส้นทางท้าทาย รออยู่ข้างหน้าไม่เคยถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว
เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใคร หกล้มไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้าไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใคร หกล้มต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง